เป็นยังตูดกิน
ในร้านอัน
สบายดีพี่น้อง
มันมาเป็นหมวดหอยแครงนั่น
สบายดีพี่น้องสบายดี
ถอนแสง
คุณผู้อยากป้าหมึกนะ
หามุมงามๆตี
บ่ได้ลืมดอก
มีมาผูกแขนแม่น้องท่อมพี่น้องเพิ่นออกจากไทยออกจากกรรมน้ำ มา
สบายดีพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อสีส้มส่อง สาว แพงอยู่เย็นเป็นสู้สุขภาพเข้มแข็งทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ยภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะอยู่ดีไม่แห้งทุกท่านพี่น้อง
ความทงยาง
แม่ใหญ่เขียว
สบายดียาลา
สาวมานะก็มาฮอดเนาะแม่ใหญ่เขียวกินก่อนตลอดแก่นพี่น้องเอ้ยสิเมื่อก่อนนะบ้านนี้
กินก่อนหลอนแก่นพี่น้องเบิ่ง
มาตำลังกินตำลังพี่น้อง
ยายเขียวเพิ่นว่าผ้าขาวบ่งามได้เพิ่นว่าสิงามจังได๋คนมาน้ำหลัง คนมาน้ำหลังมาสวยพี่น้อง
ใครตอนยังจมเย็นได้กินเนาะ
แม่นมาตำหลังก็บ่ย่านดอกยังครึ่งหมอ
หาอยู่ดอกเนี่ยอยู่ใน
แม่น พอค่อม พอค่อมพอค่อมมาเห็นอะไรหัวกล้องบ่หันมาจักเทื่อ ถ้าจังหวะหันก็บ่หัน
เอาเดินไปกินข้าวกินข้าว
คุณนี่ว่าผู้ทั้งพุ่นทั้งพุ่นมาทั้งนี่ก็
เป็นเรื่องนี้
ต้มเป็ด แล้วก็ลาบปลาบ่พอค่อม
ปลาหนอง
ลาบปลา หึยายเงิงเมื่อล่ะบ่
ยายเงินเลย เกียมเกียม
ยายเงิง สิเมื่อบ่แหละไผก็ได้ ปลามาน้ำหลังมันเป็นแนวนี้เนาะมาน้ำหลังแม่
ผู้มาผู้มาน้ำลังก็อยู่น้ำลังเด้อ ง่าย
มา
มาก่อนเออง่ายนี่มาแต่เช้าเพิ่นย่างไหวไหว
ย่างมาติเจ้านะ
พอดีขวมหวยวิทย์กับแม่น้อยเพิ่นมาท่าน
เออ
ขึ้นโหลดมานำกัน
เจ้าสิเอาหอยไข่มานะ
กูก็แด่นี่แล้วปันกัน
ยังไม่
อ้าวยังสิแบ่ง ฮะ
อีกแล้วจะมีเวลาหา
ใต้ใต้ดอกใต้ดอกใต้มันมา
ปลาแม่ค่อมแบ่งยังให้ไผอ่ะนะ
สบายดีพี่น้องแบ่งแมงซ้อนแมงซ้อนพี่น้องเอ้ย
แม่
อ่ะเพิ่นมาไผ
เด้ออย่าไปไล่ไล่
เมาเด้อ
เพิ่นสิ เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิแบ่งกันแมงซ่อนให้พี่น้องให้ยายเขียวยายเงิง
ปลาหนึ่งแน่
ปลามาคือมาคือได้หลายแท้อะนะ
เจ็ดโล
อ้าขึ้นเดียวนะ
เจ้าสั่งสี่โลตัวนี้แหละ
ไปเดือดมาดอกไปใต้อยู่ใต้
เป็นแม่ค่อม
พูน
เออไปใต้อยู่
อยู่หายไปแล้วบ่
ได้บอก
ป้าหนึ่งป้า
ปลา
ซุกแล้วท่านแห้ง
ป้าหนึ่งแน่ป้าโม่แน่
ไม่ได้ตัวขวก็ตัวขวนี่ก็ใจเขาปลาเมาเขาสักแห้งอันนี้นะ
แม่แม่เขียวเราว่าอยาก แม่เขียวเราว่าอยากได้โต๊ะขัว
ซุกเลยค่ะท่านได้ทอดบ่เพิ่นว่า
พี่แม่แม่เขียวว่าเฮาอยากได้โต๊ะสุกเพิ่นว่า อยู่หมอพี่ แมงแมงซ่อนนี่ก็สิเป็นแมงไหม้มันดันอยู่พื้นดินเนาะพี่น้องแบบที่หล่อนี่แหละ
หัวชุกแล้วทอด
ชุกผักแล้วบ้างล่ะ
มันจะใส่น้ำมันหมดจ้ะ
พอค่อมเพิ่นมีอันไฟไฟใต้เอามันก็บินมา แล้วก็จับเอาเนาะ
เกลือเป็นนัวอยู่บ่
บ่ทันได้แห้งค่ะคนใดได้
บ่ทันแห้งค่ะกระยานะว่าแต่สุก
เออสุกแล้วแหละ
ของยายเพิ่นอยากเมื่อไผเผาห่านค่ะ
อย่าให้ร้ายแล้วเด้ออย่าให้ร้าย
เพราะว่าเฮาอันบางทีกระปวกอันน่ะเขาแผลก็ กระเพาะเด้ใส่น้ำมันแล้วมัน
ไม่แจ้งโม่เฮ้ยแจ้งโม่
คอม
มาเบิ่งปีละมาแต่
ในคอมเพิ่นเพิ่นเพิ่น
จัดแจงแบ่งส่วน
แมน แบ่งปันอาหารพี่น้อง
อ่าบ้านกันมีหน่อย
แมงไหม้แมงไหม้อาหารกัน
ข้าวอีคูน
แมงซ้อน
ใจละลายน้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง
จ้าแล้ว
สุขกาย
รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อขีดเด้อ
ใจ
จ้าถูก
ร่ำรวย
อ่า
บ่ให้ช่วยจักเถื่อแหละ
จ้าถูกโอ้ยพอดพอดปากใหญ่เด้อบ่ถูกทุกคนเด้อให้ซักซิ
เฮาน่ะสิเอาตัว เฮาน่ะสิเอาตัวฮ้อนๆเด้อ
เอาอีกแล้วบ่มีว่า
ใช้หมอ
บ่ได้มีผู้อยากได้อะของดิบได้ยัง
ของสดมาเห็นกินเฮ้ย
บ่เองสิกินต้มเป็ดนั่น
เออ
เออนั่นแหละ
เอามาอุ่น
ข้างขึ้น
เออ
เออ
เออข้างขึ้นแล้วฮ้อนๆก็ได้
แต่แพงว่าอยากสดต้มเป็ดฮ้อน
ยังยังของข่อยนั่นเต้นตู้คนมีแต่
ๆมาทีหลังพี่น้องมาทีหลังอยากกินฮ้อนๆเอามาข้างใหม่
ทีหลังก็บ่เสียใจเพราะว่ามีเลือ
ว้ามีตับใช่ใช่
นี่นี่ตับปลอม
มาทีหลังก็ยังมีตับอยู่ซาแพงว่า
เด้ออยู่ดีไม่แห้งคือกัน
ป้าเมานอนดึกเมื่อคืนนี่กับเขาบ่าวแพง เลยนอนจมพี่น้องเอ้ย กินต้มไก่เมื่อคืนนี่
สุกละ
สุกแล้วบ่ทันได้แห้ง นี่มึงลูก
แม่ของกอมเราไว้กันเนาะ
แม่เอาไปเสร็จมืออยู่ไหนพวก
ไปทอดอาหาร
ทอดไปซะก่อนตัวนี้
แม่ก้มปลาร้อนตัวหาเอื้อยเดี๋ยว
ฮะ
เลยลูกใหม่ยังมาหาสุด
เออแม่นได้เนาะ แม่นได้ให้แฮน ให้สาวน้อยเฮ็ด
ทะลักบ่เฮ้ย
บ่แลบมันบ่ได้ก้มมันมุดลูกมันสิอะนะมันบ่ทันฮอดเดือน
ลงบันไดคอยโจร
เบ็ดบ่อยากให้ก้มเฮิงหั่นเด้ คันฮอดเดือนสองเดือนละหัวก็บ่เป็นหยังดอก
ถาบึดหนึ่งเนาะเดี๋ยวได้กินห่อนสมใจ ไปหลับตากันอยู่
เดี๋ยวได้กินห่อนสมใจ
เอาตามสบายแล้วนะพี่น้องได้ผมมาแล้วกันตัวได้อุ่นเอา มันเย็นก็ได้ ลาบปลาเนี่ยมาทอดนั่นเก่า
เอาพักไหมเฮ้ย แพงเอาพักใส่น่ะ
พักอยู่
เออ
ได้แล้วแต่ต้มเป็ดห่อนกับต้มปลาห่อน
เนี่ยต้นนี้พยาอะไรหรืออะไร
ตาหันแล้ว ไผ่
น่ะไพ่อันแม่ล่ามบ่ได้มาบ่
ไผ่ จะมากับไผ่ละไผ่
คอยนี้มากับนางออน
อ้าวเราบ่าวบ่ได้มา
อู้ลุงย่างเรียนบ้านเรียนเมืองเนี่ยเป็นของบุญอะไร
<laughs>
เป็นขอยแล้วเนาะที่ได้สั่ง
บ่มีเวลากินข้าว
เออตะหูอ่ะเขาโทรน้ำน้ำหมดเช้านี่ก็ได้ ตื่นมานอนในบริษัทเติมเขาจะเติมลม
ฟาชีวะ
คือเลยมันจะคือ
<laughs> มันก็แม่นนั่นแหละเนาะ
อยากกินกับบ่ได้กินอะไรทำบ่ได้
เป็นสร้าง เป็นสร้างสอมรถก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้ว
มีคนมาเอาบอก
ยังยิบมาแล้ว
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน เอฟ ซี สาวแพง
ว่าพัฒนาแล้วบอกแพงกินข้าวทุกกันพี่แต่ของโม่นะโอ้ยเออทำไมภายหนาเลยบอกแพงพี่น้องเลย
มายังอุ่นต้มเป็ดอยู่
คอยอยู่ไปแต่ง
อยากกินฮ้อน
กินกินขวดแมงซ้อนก่อนพี่น้อง
เนาะแพงห้องไว้
ๆกินขวดแมงซ้อนเด้อ
เผื่อมาห่อ
เดี๋ยวมาห่อเนาะห้องไว้ก่อน กับเขาวบ่ทันมาพี่น้อง อยากรับอย่างเดียว
ทางไหนคืออย่างละ
เพื่อนได้คือจากลาเพื่อนไปเวีย
นอนเด็กเมื่อคืนนี่พักกันนอนเด็ก
คือการ
เฮ็ดเวียกยังถาม
เมี่ยนขี้ปูน เมี่ยนขี้ปูนแล้วก็ไปนั่งกินต้มไก่จนเที่ยงคืน
ต้มไข่ได้นี่
บ่แพงต้มไก่ให้กินเมื่อคืน
มาหากันพี่นะ
ไปนะเขาไปหากันนะ จักนั่งผ้าไปผ้ามัน มันก็บ่ม่วนแหละ นี่แหละ โอ้
หาผ้าใหม่ก็ได้
เอาขมาพี่แม่งมาอีกก็ดีเลยคอยยุบเจ้ายุบ
ตุ่มห่มได้ลืมพี่น้องสาวแพงเนาะ
มันก็ลืมเป็นได้มา
เลยเลยๆตะกี้เพิ่นว่าสิไปสวรรค์บ่ได้ไป
มาน้ำลายคนลืมตุ่มลืมโฮม
ก่อนได้ไหมเออไปถาม
มาตำหลังทำโตบ่ถึก
มาตุ้ม
พี่น้อง มาที่หลังทำโตบ่ถึกมาเนี่ยเขียวเนี่ยเงื้องผัวเมื่อเลยเด้อเมื่อเลยเด้อเลยบ่จักแนวเห็ด เหลืองโซน
เออเลย
เหลือง
เดียวขึ้นมาเขาจะสิได้เอาคือกัน
เป็นยางบ่ว่า
คนเหลืองโซนบ่จักแนวเห็ด
ได้ก็ไล่ทางไป
บ่จักนาทีเจ้าของ
บ่จักแล้วเว้ยแล้วรอเลยๆอยู่ ตาหัวเด้อ
รักกับคำพูดเอาคนละเออ
เบิดทอเฮามาเห็นนี่คนน่ะหรือเมื่อน้ำเลย โอ้เมื่อน้ำเลย โอ้มา
บ่ได้ว่าเอาหลายนางเอ้ย
โดย
ยกเอาแต่บอลใกล้ซิเข้าบริเวณใหญ่นะคะ อ่า
มากันนวลแล้ว
เพิ่นมีทางไปแน่
อ่ะผูกแขนแม่ค่อมก่อน
อยู่ค่ะ
อืม
ถ่ายเอาประมาเอาเลยนี่
ผูกแขนแม่ค่อม
โดยโดย พี่น้องเอ้ย
มาน้ำลังกับคำคุณน้ำลัง
มาน้ำล้างกับ
อ่าดีไม่แห้ง คำคุณหนึ่งร้อยบาท
เทียมเทียมนี่มีแต่สละแองนะวะ
อย่า อย่ากินข่าวออกได้นี่นะ
มีแต่สละแองนี่ได้
ทีมสละเอง
ตัวพอ ทีมงานตัวพอ
แย่ง
อย่ากินข้าวแห้งแล้วจงใจพี่น้องเอ้ยชุบเผินมาสวยเนี่ยจักน้อยพากันมือสั่น
เป็นที่ปลาเมาเนาะ
โด
ที่ปลาเมาพี่น้องไผ่ผูกแขนเบิร์ด
พี่น้องเอ้ยพี่
ปลาเมากับที่คำคูณคำคูณเนาะ เอาคำคูณเด้อให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขขอให้ เลี้ยงลูกก็ขอให้คำให้คูณให้เป็นคำหูของพ่อของแม่เด้อ เอาเจริญเจริญทางมีเป็นดีลำรวยลำรวย
ด้วยพี่น้อง
ลำรวยได้บาทนี่ คำคูณแล้วก็รวยแล้วบาทนี่
อ่าผูกแขนแล้วแล้วก็สิพากันกินข้าวเนาะพี่น้องแต่อันไปเบิ่งบักฮำก่อน
แม่นได้เนาะ ผลสลาม ผูกแขนยังเนาะปฏิบัติเนาะ ผูกแขนออกจากกำ
พอจะรับถ่ายไหนกันบ้าง
วันนี้เราไม่ได้
ล่ามแต่พี่น้อง เอามาฮอนี่ซาแพงก็สิขอจบคลิปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ สบายดีเนาะรอชมคลิปนะ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ขอบใจพี่น้องสุขุสุขคนที่มาร่วมในงานเด้ออยู่ดีมีแห้งบ่สุขคน
ปลาไข่พี่น้องซาแพงหักเห็นไข่ลักหล่อน
โอ้เฮาก็ฮักเห็นไข่คือกัน
อ่า